สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องราวที่อาจารย์ยอดจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟังในวันนี้ เป็นเรื่องเล่าที่ถูกกล่าวขานกันมานานนม ในดินแดนชายขอบป่าลึกแถบจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อแดนสุโขทัย อันเป็นที่รู้กันดีว่าคือเขตแดนของเมืองลับแล เมืองอาถรรพ์ที่ซ่อนเร้นกายจากโลกภายนอก แต่เรื่องในวันนี้มันไม่ได้มีเพียงความพิศวงของเมืองบังบดเท่านั้นครับ แต่มันยังมีเรื่องของผีปอบอันแสนดุร้ายเข้าไปพัวพันอยู่ในเมืองสวรรค์แห่งนั้นด้วย เรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไร อาจารย์ยอดจะขออนุญาตนำท่านผู้ฟังย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ในครั้งนั้นครับ ณ ป่าลึกอันกว้างใหญ่ไพศาล ชายฉกรรจ์สามคนกำลังมุ่งหน้าฝ่าดงดิบเข้าไปอย่างไม่ลดละ พวกเขาคือกลุ่มพรานป่าที่ช่ำชองที่สุดกลุ่มหนึ่ง นำโดยพรานบุญ ชายวัยกลางคนผู้เจนจบในวิชาพราน มีสมาธิและไหวพริบเป็นเลิศ ตามมาด้วยพรานอ่ำและพรานคงซึ่งเป็นหนุ่มรุ่นน้อง แม้ฝีมือจะยังไม่เทียบเท่า แต่ก็ใจถึงพึ่งได้ จุดหมายของพวกเขาในครั้งนี้คือการตามหาไม้กฤษณาชั้นดีและว่านยาหายาก ซึ่งมีราคาสูงลิ่วหลิวในตลาด พรานบุญพาทั้งสองลัดเลาะมาไกลกว่าทุกครั้งที่เคยมา จนกระทั่งป่าที่เคยคุ้นตาเริ่มแปลเปลี่ยนไป ต้นไม้สูงใหญ่ผิดหูผิดตา อากาศเย็นชื้นอย่างประหลาด เสียงนกเสียงกาสัตว์ป่าที่เคยได้ยินกลับเงียบสงัด จนพรานคงที่เดินตามหลังสุด เอ่ยปากขึ้นมาด้วยความอึดอัด พี่บุญ ข้าว่ามันแปลกๆนะ ป่าแถบนี้มันเงียบเกินไป พรานบุญยกมือเป็นสัญญาณให้หยุด เขาก้มลงมองพื้นดิน พินิจพิเคราะห์อยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ถอนหายใจยาว เราหลงทางแล้วว่าไอ้คง หลงเข้ามาในเขตบังตาของป่านี้เสียแล้ว ทั้งสามพยายามหาทางออกอยู่หลายชั่วยาม จนยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งวนกลับมาที่เดิม จนตะวันคล้อยบ่าย แสงแดดเริ่มอ่อนแรง ทันใดนั้นเอง พรานอ่ำก็ชี้ไปข้างหน้า พี่บุญ นั่นมันควันไฟนี่ ทั้งสามมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ใครจะมาตั้งบ้านเรือนอยู่กลางป่าลึกขนาดนี้ แต่ความเหนื่อยล้าและความหวังที่จะได้พึ่งพิง ก็ทำให้พวกเขาตัดสินใจเดินตามกลุ่มควันนั้นไป เมื่อพวกเขาแหวกม่านเถาวัลย์ออก สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาทำให้ทั้งสามถึงกับตะลึงงัน เบื้องหน้าคือหมู่บ้านขนาดกลาง ตั้งอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เรือนไม้ทุกหลังปลูกสร้างอย่างงดงามแบบโบราณ สะอาดสะอ้านผิดกับกระท่อมพรานในป่าที่พวกเขาคุ้นเคย แต่ที่แปลกที่สุดคือชาวบ้านที่เดินกันขวักไขว่ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับท่านผู้ฟัง เป็นผู้หญิงที่ผิวพรรณผุดผ่อง หน้าตาสะสวยหมดจด แม้จะแต่งกายด้วยผ้าซิ่นธรรมดา แต่ก็ดูงดงามราวกับนางในวรรณคดี เมืองลับแล พรานบุญพึมพำออกมาเบาๆ เราหลุดเข้ามาในเมืองลับแลจริงๆ ชาวบ้านแลดูตกใจเล็กน้อยที่เห็นคนแปลกหน้าแต่ก็เข้ามาทักทายด้วยไมตรีจิต พวกเขาถูกเชิญให้ไปพบกับพ่อเมือง ซึ่งเป็นชายชราท่าทางใจดี พ่อเมืองต้อนรับพวกเขาอย่างดี และอนุญาตให้พักค้างแรมในหมู่บ้านได้ โดยจัดเรือนรับรองหลังหนึ่งที่อยู่ริมหมู่บ้านให้ ก่อนจะจากกัน พ่อเมืองได้กำชับวาจาไว้ ซึ่งเป็นวาจาที่พวกเขาจำได้ดีจากตำนานที่เคยได้ยิน อยู่ที่นี่ขอให้มีความสุข แต่อย่าได้พูดปดมดเท็จเป็นอันขาด ที่นี่ไม่ต้อนรับคนพูดโกหก คืนแรกในเมืองลับแลผ่านไปอย่างราบรื่น อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ พรานอ่ำกับพรานคงดูจะตื่นตาตื่นใจกับสาวงามชาวลับแลเป็นพิเศษ แต่พรานบุญกลับรู้สึกไม่สบายใจ เรือนที่เขาพักนั้นแม้จะสะอาดสะอ้าน แต่เมื่อตกดึกเขาก็กลับได้กลิ่น กลิ่นประหลาดที่โชยมาตามลม มันเป็นกลิ่นคาวเลือดครับท่านผู้ฟัง กลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ปะปนมากับกลิ่นดอกไม้ป่ายามค่ำคืน แต่ด้วยจมูกของพรานป่า มันชัดเจนเกินกว่าจะมองข้าม พรานบุญลุกขึ้นมานั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงจันทร์สาดแสงนวลส่องให้เห็นหมู่บ้านที่เงียบสงัด แต่สายตาของเขากลับไปสะดุดอยู่ที่เรือนหลังหนึ่ง มันเป็นเรือนไม้เก่าโทรมๆที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวห่างจากเรือนอื่นๆ ออกไปทางชายป่าอีกฟากหนึ่ง ดูรกร้างและอับทึบผิดกับเรือนหลังอื่นในหมู่บ้านอย่างสิ้นเชิง และกลิ่นคาวเลือดนั้นก็ดูเหมือนจะลอยมาจากทิศทางนั้น รุ่งเช้า พรานบุญลอนเอ่ยปากถามชาวบ้านที่นำอาหารเช้ามาส่งถึงเรือนหลังนั้น หญิงสาวชาวลับแลหน้าซีดเผือดไปทันที เธอยกมือไหว้ท่วมหัว พ่อพรานเอ๋ย อย่าได้เอ่ยถึงเรือนหลังนั้นเลย ที่นั่นเป็นที่อยู่ของยายเฒ่าผู้ถูกสาป พวกข้าไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ถูกสาปหรือ ถูกสาปเรื่องอันใดหรือแม่นางพรานคงถามแทรกด้วยความอยากรู้ ข้าไม่รู้ รู้แต่ว่าแกป่วยหนักมานาน แล้วแกชอบกินของสดของคาว หญิงสาวตอบเสียงสั่น ก่อนจะรีบขอตัวไป
คำว่าของสดของคาว มันสะกิดใจพรานบุญอย่างแรง ตลอดทั้งวัน เขาพยายามสังเกตการณ์จนกระทั่งเย็นย่ำเขาก็เห็นชาวบ้านคนหนึ่ง เดินถือถาดอาหารขนาดใหญ่ มุ่งหน้าไปยังเรือนหลังนั้น แต่เธอก็เพียงแค่วางถาดไว้ที่บันไดขั้นล่างสุด แล้วรีบเดินกลับออกมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับไปมอง พรานบุญตัดสินใจแล้ว คืนนี้เขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าความลับของเรือนหลังนั้นคืออะไร คืนที่สองราวตี 2ตี 3หลังจากที่พรานอ่ำกับพรานคงหลับสนิท พรานบุญก็ลุกขึ้น คว้ามีดพรานคู่ใจเหน็บเอว ค่อยๆย่องออกจากเรือนพัก เขาลัดล็อกไปตามเงามืด มุ่งหน้าไปยังเรือนต้องห้ามหลังนั้น เมื่อเข้าไปใกล้ กลิ่นคาวเลือดก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนแทบจะอาเจียน มันเป็นกลิ่นคาว ผสมกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ พรานบุญแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ เขาจ้องมองไปยังเรือนหลังนั้น และแล้ว แครก แอด เสียงประตูเรือนเปิดออกอย่างเชื่องช้า สิ่งที่ก้าวออกมาจากความมืดไม่ใช่มนุษย์ มันคือร่างของหญิงชรา ผมขาวโพลนกระเซอะกระเซิง หลังค่อมงุ้มจนแทบจะติดดิน สวมเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่น แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือดวงตาของมันครับ ดวงตาทั้งสองข้าง แดงก่ำเป็นสีเลือด และส่องประกายวาววับในความมืด ร่างนั้นยายเฒ่าที่ชาวบ้านว่า ค่อยๆคลานสี่เท้าลงจากเรือน มันสูดจมูกฟุดฟิตไปมา ราวกับกำลังดมกลิ่นหาเหยื่อ แล้วมันก็มุ่งหน้าไปยังเล้าไก่ของชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลนัก พรานบุญเบิกตากว้างด้วยความตะลึง เมื่อเห็นยายเฒ่านั่นพังเรือนเล้าไก่เข้าไปอย่างง่ายดาย เสียงไก่ร้องลั่นด้วยความแตกตื่น แล้วเสียงนั้นก็เงียบลง สิ่งที่พรานบุญเห็นต่อมา คือภาพที่ติดตาเขาไปจนวันตาย ยายเฒ่านั้นกำลังนั่งยองๆ ฉีกถึงร่างของไก่สดๆ ด้วยมือและปากของมัน เลือดสาดสะเด็นกระเซ็น มันจกกินเครื่องในของไก่เคราะห์ร้ายอย่างตะกละตะกลาม เสียงเคี้ยว เสียงดูดเลือดดัง จวบจวบก้องอยู่ในความเงียบ ปะ ผีปอบ ผีปอบ พรานบุญอุทานในใจ เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง นี่มันไม่ใช่คนป่วย นี่มันคือผีปอบที่กินของสดของคาว แต่ผีปอบมันมาอยู่ในเมืองลับแลอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้อย่างไร ยังไม่ทันที่พรานบุญจะได้คำตอบ ยายปอบตนนั้นก็หันขวับมาทางพุ่มไม้ที่เขาซ่อนตัวอยู่ ราวกับมันได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นระรัวของเขา ดวงตาสีเลือดคู่นั้นจ้องเขม็งมายังเขา ปากของมันฉีกยิ้มกว้าง เผยให้เห็นเขี้ยวฟันที่เปรอะไปด้วยเลือดและเศษเนื้อ เจอเหยื่อใหม่ เสียงแหบพร่าดังออกมาจากลำคอของมัน พรานบุญไม่รอช้าครับ เขารีบหันหลังวิ่งสุดชีวิตกลับไปยังเรือนพัก เสียงยายปอบนั่นหัวเราะแหลมสูงไล่หลังมาอย่างน่าขนพองสยองเกล้า หนี พวกเราต้องหนีเดี๋ยวนี้ พรานบุญปลุกพรานอ่ำและพรานคงเป็นการใหญ่ เขารีบเล่าสิ่งที่เห็นให้ทั้งสองฟัง พรานอ่ำหน้าซีดเพลือด แต่พรานคงกลับดูลังเล พี่บุญ พี่ตาฝาดไปหรือเปล่า ที่นี่เมืองลับแลนะ จะมีผีปอบได้ยังไง ข้าเห็นกับตาสองตา มันกินไก่ดิบๆ แล้วมันเห็นข้าแล้ว มันกำลังมา ทันใดนั้นเอง เสียงขูดก็ดังขึ้นที่ใต้ถุนเรือน
ครืด ครืด เหมือนมีอะไรบางอย่างใช้เล็บแหลมคม ขูดไปขูดมากับเสาเรือน มันมาแล้ว พรานบุญตะโกนลั่นอำคง ออกทางหน้าต่าง รีบไปหาพ่อเมือง ทั้งสามกระโจนออกจากเรือน วิ่งตรงไปยังเรือนของพ่อเมืองในทันที พวกเขาพบพ่อเมืองและชาวลับแลหลายคนกำลังยืนถือคบเพลิงรออยู่ ราวกับรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกท่านเห็นมันแล้วใช่ไหม พ่อเมืองถามเสียงเครือ นั่นมันผีปอบ ทำไมพวกท่านถึงเก็บมันไว้ พรานบุญถามอย่างไม่เข้าใจ พ่อเมืองถอนหายใจยาว มันคือวิบากกรรมของเมืองเรา ยายเฒ่าคนนั้นไม่ใช่คนลับแล พ่อเมืองเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ยายเฒ่าคนนี้เป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าจากโลกภายนอก นางฝึกวิชาไสยดำจนถึงขั้นที่ของเข้าตัว วิชามันย้อนกลับมากินร่างตัวเอง จนนางกลายเป็นปอบ ในขณะที่กำลังหนีการขับไล่ของชาวบ้านจากโลกภายนอก นางก็พลัดหลงเข้ามาในเมืองลับแลแห่งนี้ ชาวลับแลนั้นถือศีลไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อเห็นยายเฒ่าในสภาพที่น่าเวทนา ในตอนแรก พวกเขาจึงได้แต่สงสาร และมอบเรือนหลังนั้นให้อยู่ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขารับเข้ามาคือปีศาจร้าย เราฆ่านางไม่ได้ เราทำได้แค่กักบริเวณนางไว้ และคอยส่งอาหารที่เป็นของสดให้นางกิน เพื่อไม่ให้นางคลุ้มคลั่งออกมาทำร้ายคนในหมู่บ้าน แต่นานวันเข้า นางก็ยิ่งหิวกระหาย และบัดนี้นางได้กลิ่นคนนอก เช่นพวกท่าน กลิ่นคาวเลือดของพวกท่านมันหอมหวานกว่าพวกเรา โครม
เสียงพังทลายดังมาจากเรือนพักของพวกพราน ยายปอบตนนั้นกำลังคลุ้มคลั่ง มันรู้ว่าเหยื่อหนีไปแล้ว ไปเถอะ พวกท่านต้องรีบออกไปจากที่นี่ พ่อเมืองตะโกน ข้าจะให้คนนำทางพวกท่านไปยังประตูเมือง แต่พวกท่านต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ ชาวลับแลหลายคนนำทางสามพรานวิ่งฝ่าความมืดไปยังชายป่าอีกด้าน เสียงยายปอบมันกรีดร้องไล่หลังมาไม่ห่าง ทางนี้ ทางนี้ ผู้นำทางตะโกน พ้นแนวต้นไทรใหญ่นั้นไปก็จะหลุดเขตอาถรรพ์แล้ว พรานบุญกับพรานอ่ำวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต แต่พรานคงเกิดลังเลขึ้นมาครับ เขาหันกลับไปมองหมู่บ้านลับแล ในใจเขานึกถึงหญิงสาวชาวลับแลคนหนึ่ง ที่เขาพูดคุยด้วยอย่างถูกคอ เขาไม่อยากจากไป พี่คง เร็วเข้า พรานอ่ำตะโกนเรียก เดี๋ยวก่อน ข้าลืมมีดไว้ที่เรือนพัก ข้าจะกลับไปเอา พรานคงตะโกนตอบ และนั่นคือคำโกหกครับ ท่านผู้ฟัง เขาลืมคำสัตย์สาบานของเมืองลับแล เขารู้ดีว่ามีดเหน็บอยู่ที่เอว แต่เขาโกหกเพื่อหาทางกลับเข้าไป วินาทีที่คำโกหกหลุดออกมาจากปาก พรึบ โลกรอบตัวพรานคงก็เปลี่ยนแปลงไป พรานบุญกับพรานอ่ำที่วิ่งนำหน้าไป หันกลับมามอง ภาพของพรานคงเริ่มเลือนลาง ชาวลับแลที่นำทางมาก็หายวับไป ไอ้คง พรานบุญตะโกนสุดเสียง พรานคงยืนตัวแข็งทื่อ เขากลับมาอยู่ที่กลางหมู่บ้านลับแลเพียงลำพัง พ่อเมืองและชาวบ้านทุกคนหายไปหมด เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบสงัด ข้าพูดโกหก เมืองลับแลไม่ต้อนรับข้าอีกต่อไปแล้ว เขาถูกขับออกจากเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังไม่ได้กลับสู่โลกภายนอก เขากำลังติดอยู่ระหว่างกลาง และแล้วเขาก็ได้ยินเสียง เสียงหัวเราะแหบพร่า ดังมาจากบนหลังคาเรือนใกล้ๆ พรานคงค่อยๆเงยหน้าขึ้น ยายปอบเฒ่าตนนั้นนั่งยองๆอยู่บนขือคา จ้องมองเขาด้วยดวงตาสีเลือดที่ลุกวาว มันแลบลิ้นเลียริมฝีปากที่เปรอะเลือด <laughs> ออกไปไม่ได้แล้วสินะ คนโกหกของข้า ไม่ เสียงร้องโหยหวนของพรานคงดังลั่นไปทั่วหุบเขา ก่อนจะถูกกลืนหายไปพร้อมกับเสียงฉีกกระชากเนื้อ และเสียงเคี้ยวอันน่าสยดสยองหายหลังไป พรานบุญกับพรานอ่ำทั้งสองคนกระเสือกกระสนหนีออกมาจากป่าอาถรรพ์ได้ในที่สุดในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขากลับมายังโลกปกติ แต่ปราศจากพรานคง ทั้งสองคนไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย จนกระทั่งยามใกล้สิ้นลม พรานบุญจึงได้ถ่ายทอดเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องของเมืองลับแลนั้น เป็นดินแดนของคนมีศีลมีสัตย์ แต่ถึงกระนั้น วิบากกรรมและความชั่วร้ายจากโลกภายนอก ก็ยังสามารถเล็ดลอดเข้าไปสร้างมลทินได้ ส่วนพรานคงก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสยดสยอง เพราะคำโกหกเพียงคำเดียว กลายเป็นอาหารอันโอชะของผีปอบแห่งเมืองลับแลตนนั้น ตราบจนทุกวันนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันยังวนเวียนรอเหยื่อรายต่อไปที่พลัดหลงเข้าไปอยู่หรือไม่ เรื่องราวของบ้านผีปอบเมืองลับแล ที่อาจารย์ยอดนำมาเล่าในวันนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ